ครับวันนี้สายมิตรกบินเปิดบ้านหนึ่งแต้มนะครับ มองว่าไงบ้างครับ
ก็วันนี้ต้องต้องชมบ้านค่ายนะครับเขาเขาค่อนข้างจะ save save play ก่อนในช่วงแรกก็ compact ด้านล่างแต่จังหวะมันก็มีแหละ จังหวะห้าสิบห้าสิบเราก็เขาก็สูสีกันในช่วงแรก แล้วอากาศค่อนข้างร้อนก็วันนี้พยายามบอกให้เด็ก ค่อยๆใจเย็นเล่นค่อยๆเล่น
เสียดายไหมครับวันนี้มีโอกาสเยอะด้วย
เอ่อน้ำนับอยู่ประมาณสิบกว่าครั้งนะ <laughs> น่าจะได้สกอร์สักสองสามเมตรแต่ก็นั่นคือคือรอบสุดท้ายมันไม่มีทีมไหนง่ายๆหรอกครับ แล้วก็ กลับไปทำการบ้านใหม่ครับ
ถือว่าเสียหายมากน้อยแค่ไหนครับ เปิดหัวในบ้านด้วยมีโอกาสเยอะด้วยแต่ไม่ได้สามแต้มครับ
เสียหายเสียหายในบ้านก็เราเราชิงความได้เปรียบเราเล่นในบ้านเราก็อยากได้สามคะแนนอยู่แล้วแต่มันมันผลมันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดก็เกมที่เหลือก็อีกสี่เกมเราต้องพยายามเก็บให้ได้มากที่สุด
กับเกมหน้ามองว่าไงบ้างครับ
เกมหน้าเราเรายังเล่นในบ้านอยู่เราก็เจอกับกับแม่โจ้ก็เกมหน้าต้องพยายามเก็บสามแต้มให้ได้แล้วก็ เราเราจะได้มีลุ้นในแมตช์ต่อไปด้วย ก็ก็ขอบคุณท่านผู้บริหารท่านสสแล้วก็คุณเพชรคุณเว้นแล้วก็แฟนบอลทุกๆคนครับที่ที่เข้ามาเชียร์พวกเราเยอะเยอะๆอยู่ก็แมตช์หน้าเรายังเล่นในบ้านอยู่เราเจอแม่โจ้ก็ขอความอนุเคราะห์นะครับว่าเชียร์พวกเราข้างในสนามเยอะๆอีกครั้งครับ